ย ออกเดินทางไปงานเลี้ยง แต่เดินมาจนถึงเชิงภูเขาไฟแล้ว ก็ยังไม่เห็นทางเข้าสักที ครูจังไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่เดินวนไปวนมาอยู่ตรงนั้น ว้าย จู่ๆครูจังก็ลื่นตกลงไปในใต้ดิน แทนแทน อุ๊ย เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ขอโทษค่ะ ที่จัดงานเลี้ยงคือที่นี่หรือเปล่าคะ ใช่แล้วจ้า อ๋อ เธอก็มางานเลี้ยงเหมือนกันหรือ งั้นเดี๋ยวเจอกันนะ ครูจังเดินลงบันไดมา ติ๊กตอกตอกแตกตอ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 ก และแล้วก็เดินมาถึงบ้านใต้ดินชั้นที่
สิบ
สิบ เอ ถ้าเดินลงไปอีกจะเจอใครกันนะ
ไม่รู้สิ
นี่คือใคร อันนี้บ้านใคร
กระต่ายไง
กระต่าย ที่นี่คือบ้านของคุณกระต่ายหรือคะ บ้านหลังนี้มีครอบครัวสัตว์อยู่มาก อาศัยอยู่ในทุกๆสิบชั้นจ้า ใคร หนูว่าต่อไป
เห็นและคุณเพราะหนูเห็นแล้ว
ว้า ว
หนูไง
นี่เป็นชั้นของครอบครัวคุณและคุณนั่นเอง ดินโคลนเลอะเทอะขนาดนี้ไม่เป็นไรหรือคะ ไม่เป็นไรหรอกจ้า แม่เราชอบซักผ้า เหมือนใครวะ <laughs> เหมือนใครเอ่ย
เหมือนแม่คนนั้น
โอ้โห เสื้อเธอเลอะโคลนเต็มไปหมด แล้วยังต้องไปงานเลี้ยงอีกด้วย เดี๋ยวฉันซักเสื้อผ้าให้นะ รอเดี๋ยวเดียวจ้า แฮม ขอบคุณค่ะ ในที่สุดก็ลงมาถึงบ้านใต้ดินชั้นที่
ยี่สิบ
เอ เดินลงไปอีกจะเจอใครกันนะ เจอใครกันนะ
หมา
หมาเหรอ ใช่ไหมนะ
ไม่ใช่ มด
<laughs> เจอใครเนี่ย
มด
ชั้นนี้เป็นชั้นของครอบครัวคุณจักรจันทร์ลงไปเลย
กระสุน
หนูลงไปกันเองเลยนะ เดี๋ยวแม่อ่าน เดี๋ยวแม่อ่าน หนูก็ลงกันไปเอง โอเค นี่คือน้ำรากไม้เพิ่งคั้นสดๆเลยนะ โอ้โห หวานอร่อยมากๆเลยค่ะ พวกเรากำลังฝึกร้องเพลง โตขึ้นจะได้เสียงเพราะไงล่ะ เดี๋ยวฉันจะสอนให้ ร้องตามนะ หนึ่ง สอง สาม ร้องเพลงหน่อยค่ะ เอาร้องเพลงหน่อยค่ะ อยู่กับพี่ <laughs> ร้องเพลงหน่อยค่ะ เอ้ย ในที่สุดก็ลงมาถึงชั้นใต้ดินชั้นที่ เท่าไหร่แล้ว
สามสิบ
สามสิบ เดินไปอีก จะเจอใครกันนะ
โมไม่ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
สวยอิน
ตัวอะไร
สวยอินอยู่ด้านนี้
กระสุนพระอินทร์ อยากเล่นโบว์ลิ่งไหมล่ะ ลองเอามือกลิ้งตัวฉันดูสิ ชัยโย ล้มหมดเลย พวกเรากำลังทำขนมนี่ เอาใบไม้มาปั้นเป็นลูกกลมๆ แบบนี้ล่ะ ฉันขอทำบ้างได้ไหม ให้ทำไหม ให้ทำไหม
ให้
ไหนนี่ชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย อ่านสิไหนดูซิดูซิดูซิอันนี้เลขอะไร
สิบ ยี่สิบสาม
สามสิบเอ็ด
สามสิบสอง สามสี่ ห้า สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
ไปต่อเปล่า ไปต่อไหม จบแล้วชั้นสี่สิบเอ้ยยะ ว้าว นี่ชั้นของใครเนี่ย ตัวอะไร
เจ้ามดเจ้ามดเจ้ามด
เจ้ามด ว้าว น่าอร่อยจัง ขอชิมบ้าง